สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ พาอิงน้อยมาสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาหลับกันหมดแล้วนะคะ อิงยังไม่หลับนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ นุกกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่เมตตาให้นุกแบบอยากกินอะไรอร่อยๆก็ไปซื้อกินนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ขอให้แม่นามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆ ปีใหม่นี้นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนค่ะแม่ แล้วก็นุกก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่เมตตานุกสนับสนุนนุกมาทุกช่องทางนะคะ ที่จะเมตตานุกแล้วก็เด็กๆก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้นุกมาตลอดนะคะ FC ทุกท่านค่ะ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ก็นุกก็คิดไว้ว่าสิ้นปีคืนเขาดาวนุกคิดไว้นะคะว่านุกจะไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะ นุกคิดไว้อย่างนั้นตั้งใจไว้อย่างนั้นนะคะ ถ้านุกได้ไปนุกจะมีคลิปมาฝากนะคะสำหรับคืนนี้นุกก็ขอบพระคุณมากนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ